ว่าต้องเทยัง
นี่ตัวเหลืองนี่แหละ
ดูกล้องเลย เอามาเลย
เนี่ยซามาเนี่ย
ซามาเต้
ชื่อซามา
ดูกล้องด้วยนะ ไม่เกรงกลัวเลย
เลยมองท้าทาย
ท้าทายมาก
ฝั่งนู้นมีบารากุด้วยเหรอมันดูอะไร
ไม่เกรงกลัวไม่มีใครลง
ที่ไหนได้
ก็ฝั่งนี้ไงไม่มีบารากูตรง
มันดูอะไร ดูลูกโป่งเหรอ
น่าจะมาดูรถโมเดลพี่
ตัวนี้ใคร
ด่วนเลย
ตอบเพจด้วยกูใครโอนอะไรมายังไม่รู้เลยเนี่ยเพจใช้อย่างเดียวนี้
ถ่ายเต็มเต็มเลยไหม
บน
เต็มเต็มไม่ต้องถ่ายคนเดียวเต็มเต็ม
ออกจากจมูก
อืม
ฮะ
เสียงแม่ ไอ้บ้า
ชอบถามเรื่องกูว่า
อะไรวะ
ยังฟัง
ยากอยู่เลย
เธอจะกระกากู
กูแล้วแฟนอ่ะไม่มา
แฟนกลับต่างจังหวัดครับเพราะว่าโดน ไบค์ฟอร์แดครับ
เอาไหมอ่ะ
ก็ปิดถนนหน้าคอนโดผมหมดเลยครับ
แล้วอูก็หนูไม่อยู่
ผมก็กลับบ้านครับ
แมวไม่อยู่หนูล่าเริง
ไม่ล่าเริงหรอกครับเพราะมันไม่ให้ครับ
โอ้ยืนมองอยู่ด้วยนะ
มันมองเห็นว่าหยิบอะไร
ไม่รู้ได้ไง
มันก็มองอยู่
ก็แผลไปเรื่อยอ่ะพี่
เออเพิ่งสังเกตนะว่ามันก็เห็น
เห็นทำไมจะไม่เห็น
เอาอะไร
ใครบอกไม่รู้เห็นเป็นใจใครบอกไม่เห็น ไม่รู้ว่าขโมยจะบ้า
เดี๋ยวเอาเนี้ยส่งให้เต้ ว่ามึงเห็น
บอกว่าอย่างเงี้ยเอาของมาคืนด้วยนะ
คลิปโคตรชัด
ยืนบังหมวก
ตั้งแต่เช้า
เนี่ยจะเข้าไปข้างใน ไม่รู้จะเข้าไปข้างใน
ไม่ดูว่ามีสต็อก
ว่ามีสต็อก
มีแต่ลูกค้าบอกเดี๋ยวตามให้เดี๋ยวตามให้เดี๋ยวทั้งนั้นเลยมีแต่โอ้โหผมทั้งนั้นเลยเพราะเขาก็ไม่ยอมเขาเกลียดขโมยกันอยู่แล้ว อย่างที่วันนี้อู่คุยอ่ะที่พี่เขาอยู่ตลาดรถไฟอ่ะ บอกเดี๋ยวพี่จัดการให้ขอแต่ขอให้มันร่วมก่อนนะพี่เอามาส่ง เขาเกลียดโจรกันทั้งนั้นแม่
ค้าขายด้วยกันไม่น่าทำ
คนนี้แพ็คยัง
เมื่อยยังเป็นขาตั้งกล้อง
เดินมันเดินเอาหมวกออกไปเก็บ
นี่เดี๋ยวมันมาเอาอีก
อันนี้ชิ้นใหญ่
แล้วมันก็มาเอา
สั่งวันไหน
สโนว์ไปอีก
Wednesday เมื่อวาน
โอ้มันยืนมอง
ยัง
นะ
เห็นเลยนั่นแหละ
Wednesday เมื่อวานมันไม่ส่งไปวันนี้เขาเลยนะ
ยังไม่เข้า
โอนแล้ว
มีในแชทอยู่อ่ะ ผมส่งให้ในที่บอมเป็นชื่อบอมอ่ะส่งให้
แม่อยากเจอตัวมันนะแม่อยากจะส่งให้จะนั่งสักหน่อย
ส่งยัง
ทางโทรศัพท์ไม่ได้หรอกมากราบตีเลย
ตู้นี้ส่งยัง
อันไหน
ตู้ที่ส่งมา
ที่มีไหมวะ ยังไม่ได้แพ็คเลยสักอัน
ไอ้ที่มันไม่มีด้าก็หมด แพ็คไปแล้วนี่ มีหน้าส้มอ่ะ
นี่เอาเข้าไปในกระเป๋าอีก
ชื่ออะไร
เอาเข้าไปอีกกับ เน้น
เฮ้ยเดี๋ยวจูนก่อนตอนนี้งงหมดแล้ว
เยอะอะ ไม่ทำไปเยอะ
หมดเรามีไหม
หมดแล้วเว้น
เดี๋ยวมีมาสะกิด
มีอีกคนหนึ่งมีอีกคนหนึ่งเข้ามาสะกิดให้ออกไปได้ละตอนบอมมา พอบอมมามันจะสะกิดให้ออกไป
อ๋อสะกิดว่าบอมมา
ไอ้เติ้ลเนี่ยเป็นคนบอกว่าไอ้บอมมาแล้วให้ไปบอกเขาให้ออก
ไม่โทรใหม่ละ
มันยืนอยู่ข้างนอก
อ๋อเหรอ
เนี่ยบอมมาแล้วเดี๋ยวคนข้างนอกบอกให้เข้ามาสะกิด
ครับ ใช่ครับ
เนี่ยสะกิดให้กลับออกไปแล้ว
ครับ
จะไม่รู้ได้ไงวะ
ครับ ครับครับใช่ก็ตามได้ไหม
ถามดูรู้จักคนนี้หรือเปล่า
อ๋อมันแบ่งไปแล้วเหรอ อืม